วิธีการเปลี่ยนสิ่งที่ชอบมาเป็นกำไรและเป็นกำไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยทำยังไง วันนี้นะคะติน่าก็จะมาบอก สาม ขั้นตอนง่ายๆที่ติน่าเนี่ยทำมาแล้วพิสูจน์มาแล้วว่ามันสามารถสร้างรายได้ได้ เจ็ดถึงแปด หลักต่อปี วิธีแรกเลยนะคะก็คือเลือกสิ่งที่ชอบ เพราะว่าเราจะต้องทำกำไรจากสิ่งที่ชอบใช่ไหมล่ะเราก็เลือกสิ่งที่ชอบก่อน แต่เราต้องดูด้วยว่าสิ่งที่ชอบนั้นเนี่ยมันสามารถที่จะเปลี่ยนมาเป็นข้อมูลออนไลน์ได้ แปลว่าอะไร แปลว่าเราสามารถที่จะขายความรู้จากสิ่งที่เราชอบได้ เช่นถ้าสมมติว่าเราชอบเสื้อผ้าถามว่าเราขายเสื้อผ้าเนี่ยเอาเราก็ต้องไปรับมาหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมต้นทุนมันก็ไม่ใช่ไอ้นี่แล้วอะต้นทุนมันก็ไม่ใช่ศูนย์บาทแล้วอะวิธีที่น่าทำเนี่ยคือได้กำไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมองไปอีกมุมนึงว่าเราสามารถที่จะสอนอะไรได้จากเสื้อผ้า เช่นอาจจะสอนเรื่องการแต่งตัว อาจจะสอนเรื่องบุคลิกภาพ อาจจะสอนเรื่องแฟชั่นหรืออะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย key คือตรงนี้นะเราต้องดูก่อนว่าสิ่งที่เราชอบเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนมาเป็นสินค้าออนไลน์ได้หรือเปล่า เพราะว่าถ้ามันไม่ใช่สินค้าออนไลน์นะยังไงต้นทุนมันก็ต้องมีอ่ะมันไม่ใช่กำไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เช่นถ้าสมมติว่าใครชอบการออกกำลังกายอ่ะเราสอนเรื่องการออกกำลังกายได้ไหมเรามีคอร์สสอนออกกำลังกายหรืออะไรอย่างนี้ได้ไหมได้เห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันเปลี่ยนมาเป็นสินค้าออนไลน์ได้เนี่ยกำไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ และบางคนก็อาจจะคิดว่าเอ้าก็ออกกล้องไม่เป็นนะคะพูดไม่เก่งหน้าตาไม่ดีไม่สวยทำยังไงดีอะคะรู้ไหมว่าสิ่งต่างๆเหล่านั้นมันคือข้อแก้ตัวโอเคว่ามันคือข้อแก้ตัวทั้งนั้นเดี๋ยวติน่าโชว์คลิปแรกที่ติน่าสอนภาษาอังกฤษให้ดูเลย <laughs> เข้าใจไหมคือติน่าก็ไม่ได้สวยอะติน่าก็ไม่ใช่พริ้งบานแล้วก็ไม่ได้แบบว่าพูดคล่องอะไรขนาดนี้ แต่ว่าติน่าทำมา ห้า ปีแล้วไง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะต้องมีการพัฒนานิดนึงใช่ไหมไม่ใช่ทำมา ห้า ปีก็ยังพูดไม่คล่อง เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันสามารถที่จะฝึกฝนและเรียนรู้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปกลัวว่าฉันไม่สวยฉันไม่ดีฉันไม่ดูไม่นี่เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราไม่เริ่มลงมือทำเราจะไปทำได้ดีได้ยังไงล่ะนะแล้วก็สินค้าออนไลน์เนี่ยมันไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นแค่คอร์สออนไลน์หรือเป็นวิดีโอเท่านั้น ถ้าสมมติว่าใครชอบเขียนหนังสืออ่ะเราก็สามารถเขียนหนังสือขายได้ อย่างหนังสือ Easy English ของติน่านะคะก็มีขายแบบ อีบุ๊กนะคะผ่านเว็บที่ชื่อ เมป นะคะติน่าก็ได้รายได้จาก อีบุ๊ก นั้นนะคะเดือนหนึ่งก็เฉลี่ยประมาณหมื่นหนึ่งประมาณนั้นนะคะแต่ว่าติน่าชอบคอร์สออนไลน์มากกว่าเพราะว่าพอมันเป็นคอร์สออนไลน์พอมันมีภาพหรืออะไรเงี้ยมูลค่ามันจะมากกว่า หรือว่าถ้าสมมติว่าใครไม่ชอบเขียนหนังสือไม่ชอบออกกล้องอ่ะพูดได้อ่ะพูดได้อย่างเดียวเราก็สามารถขายอะไรได้ขายหนังสือเสียงไงถูกไหมหนังสือเสียงเนี่ยเราก็ให้เป็นไฟล์ได้หรือว่าจะเป็นให้เขาฟังออนไลน์ก็ได้เช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีวิธีมากมายหลายอย่างนะคะลองดูว่าไอ้สิ่งลบๆที่อยู่ในหัวเนี่ยมันคือข้อแก้ตัวหรือเปล่าต่อไปอย่างที่สองนะคะพอเราได้สิ่งที่ชอบแล้วใช่ไหมเรารู้แล้วใช่ไหมว่ามันสามารถเปลี่ยนมาเป็นผลิตภัณฑ์ออนไลน์ได้ต่อไปคือให้เรามองหาคู่แข่งเวลาที่มีคู่แข่งเนี่ยอย่าคิดว่าเฮ้ยคนนั้นก็ทำคนนี้ก็ทำคู่แข่งเต็มไปหมดเลยว่ะแล้วเราจะทำได้ไหมอย่าคิดแบบนั้น no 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 นะคะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าที่ไหนก็ตามที่มันมีการแข่งขันเยอะหรือว่ามันมีคู่แข่งเยอะแปลว่าอะไรแปลว่ามันมีเงินอยู่ในนั้นโอเคไหม เราไม่อยากที่จะทำอะไรที่แบบว่าเฮ้ยไม่มีใครซื้อไม่มีใครสนใจไม่มีใครอะไรอย่างนี้เลยว่ะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราไม่ใช่สตีฟ จ็อบส์หรือว่าถ้าเราไม่ใช่อีลอน มัสก์เนี่ยมันยากมากเลยที่เราจะมาแบบทำอะไรแล้วมันแบบเป็นสิ่งแปลกใหม่ที่แบบว่าคนจะต้องมารุมซื้อหรืออะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราทำอะไรก็แล้วแต่ที่มันมีคู่แข่งอยู่แล้วเนี่ยมันง่ายที่จะประสบความสำเร็จคือง่ายกว่า วิธีการคือทำแบบนี้ เช่นตอนที่ติน่าจะสอนภาษาอังกฤษใช่ไหมติน่าไปดูเลยว่าเฮ้ยคู่แข่งเขาทำยังไง คือคนที่เขาสอนภาษาอังกฤษ โดยเฉพาะคนที่เขาประสบความสำเร็จเนี่ยเขาทำยังไง เขามี Facebook ไหมเขามี YouTube ไหมเขาทำคอร์สไหมเขาทำคลิปไหมเขาขายหนังสือไหมเขาขายหนังสือเสียงไหมแล้วอะไรที่เขาทำแล้วมัน work อะไรที่เขาทำแล้วมันไม่ work แล้วเวลาที่เขาจะคุยกับลูกค้า เวลาที่เราจะจ่ายตังค์หรืออะไรเงี้ยเราทำยังไงติน่าเรียนรู้ทุกอย่างนี้นะจากคู่แข่ง โดยที่ไม่ได้ไปจ่ายเงินให้คู่แข่งนะ แต่เรียนรู้ว่าเฮ้ยถ้าเราจะซื้อของถ้าเราไปทักเขาแบบนี้ ถ้าเราอย่างนี้อย่างนี้ แล้วไอ้สิ่งเหล่านี้เราสามารถที่จะนำมาปรับกับช่องตัวเองเพจตัวเองหรือว่าสินค้าของตัวเองได้ยังไง เห็นไหมการมีคู่แข่งเนี่ยดีจะตาย คือเขาทำมาหมดแล้วเรียบร้อยว่าวิธีการทำเนี่ยทำยังไงมันถึงจะได้กำไร แล้วอะไรที่มันทำแล้วล้มเหลว เข้าใจไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยการมีคู่แข่งเนี่ยคือดี อย่าไปคิดว่าอ๋อมีคู่แข่งไม่อยากทำคนทำเยอะไม่นะคะคนสอนภาษาอังกฤษกันเต็มบ้านเต็มเมืองเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันทำเงินได้ แค่นั้นเองจบจบนะคะ <laughs> ต่อไปขั้นตอนที่สามเนี่ยก็คือการอะไรก็คือการโปรโมทก็คือการขยายออกไป ซึ่งวิธีการขยายออกไปทำให้คนรู้จักตัวเรา หรือทำให้คนรู้จักสินค้าเราได้มากยิ่งขึ้นเนี่ยก็คืออะไรก็คือการทำโซเชียลมีเดียแล้วถามว่าการทำโซเชียลมีเดียเสียตังค์ไหมไม่เสีย เช่นสมมติว่าเราทำคลิปเนี้ยเราเปิดเพจ Facebook เนี้ยหรือว่าเราเปิดช่อง YouTube เนี้ยเสียตังค์ที่ไหนไม่เสียนะคะอย่างบางคนเนี่ยเปิดเพจ Facebook ใช่ไหมไปเปิดเพจแล้วก็คิดว่าจะต้องเสียตังค์แล้วก็ไปเสียตังค์ให้ Facebook คือ Facebook มันเป็นอย่างนี้ เวลาที่เราเปิดเพจนะ มันจะชอบบอกให้เราอะ boost post การ boost post ก็คืออะไรก็คือการเป็นลงโฆษณากับ Facebook แต่ถามว่าเราไม่ลงได้ไหมได้เข้าใจว่าได้เราไม่ลงก็ได้ เพราะว่ามีหลายคนมาบอกนะว่าเปิดเพจเสียตังค์ด้วยค่ะ เปิดเพจเสียตังค์ด้วยค่ะ ไม่เสียถ้าสมมติว่าเราไม่ไปจ่ายเงินให้มันอะเราไม่ไปกดจ่ายเงินให้มันเราก็ไม่เสีย แต่ Facebook มันก็ชอบเชียร์สินค้ามันเว้ยเข้าใจว่ามันก็ชอบเชียร์ว่าเฮ้ย boost post สิเฮ้ยลงโฆษณากับเราสิเฮ้ยมาเสียตังค์สิแต่เอาจริงๆเนี่ยถ้าเราไม่เสียเป็นไรไหมไม่เป็นไรนะคะ เพราะฉะนั้นเลิกเข้าใจผิด วิธีการที่จะเริ่มออนไลน์เนี่ยมันไม่ยากและอย่างที่บอกกำไร ร้อยเปอร์เซ็นต์และสามารถขยายได้แบบง่ายมาก เช่นถ้าสมมติติน่าเปิดโรงเรียนสอนภาษาเนี่ยติน่าเปิดที่ชลบุรีอะติน่าเป็นคนชลบุรีนะคะติน่าก็สามารถที่จะได้นักเรียนจากเท่าไหร่จากจากบริเวณบริเวณรอบๆชลบุรีถูกไหมจากแค่ในชลบุรีในเมืองในอะไรเนี่ยแหละไม่กี่กิโลเนี่ยมาเรียนกับติน่าได้ แต่ถ้าสมมติติน่าเปิดแบบออนไลน์ ทุกคนทั่วประเทศสามารถเรียนกับติน่าได้ หรือบางคนอยู่นิวยอร์กบางคนอยู่ลอสแองเจลิสบางคนอยู่ญี่ปุ่น บางคนอยู่อังกฤษอยู่ทุกทั่วทุกมุมโลกอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาสามารถมาเรียนกับติน่าได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยสินค้าออนไลน์เนี่ยมันเติบโตได้ง่ายและอย่างที่บอกยิ่งเป็นสินค้าความรู้เนี่ยกำไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะซึ่งพูดพูดมาบางคนอาจจะดูรู้สึกว่าโอ้โหแม่งเหมือนขี้โกงว่าวะทำไมแบบว่ากำไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยหรืออะไรเงี้ยจริงๆเนี่ยความรู้เราหรือว่าสิ่งที่เราชอบหรือสิ่งที่เราศึกษามาเนี่ยมันก็มีมูลค่าโอเคไหมอย่างติน่าเนี่ยความรู้ภาษาอังกฤษที่ติน่ามีเนี่ยคือจากการมาเรียนต่างประเทศก็หมดไปเป็นล้านด้วย <laughs> เข้าใจป่ะมันก็ไม่ใช่ว่าฟรีโอเคไหมหรือบางคนสมมติว่าชอบปลูกต้นไม้หรืออะไรก็แล้วแต่เราก็เสียเงินไปกับการปลูกต้นไม้เก็บเกี่ยวประสบการณ์เสียเวลาในการเรียนรู้เพื่อที่จะมันเป็นองค์ความรู้ของเราเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ไม่ผิดอะไรที่เราจะนำองค์ความรู้ของเราที่เป็นสูตรสำเร็จแล้วมาสร้างเป็นรายได้เสริมให้เรานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ผิดอะไรเลยแล้วก็ถ้าสมมุติว่าใครอยากรู้ขั้นตอนแบบละเอียดนะจาก A ถึง Z นะคะจากศูนย์ไปร้อยเนี่ยว่าทำยังไงบ้างตอนนี้นะคะติน่าก็มีคอร์สอยู่นะคะชื่อว่าสร้างสิบล้านจากงานอดิเรกอ่าถ้าใครนะคะสนใจเนี่ยก็สามารถพิมพ์ว่าสนใจได้ข้างใต้นี้เลยเนาะคอร์สนี้เนี่ยราคาเต็ม สามหมื่น บาทแต่ตอนนี้นะคะมีโปรโมชั่นอยู่ราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นและโปรโมชั่นเนี่ยก็จะหมดเขตในเร็วๆนี้ด้วยนะคะจาก สามหมื่น เหลือ หนึ่งหมื่นห้าพัน ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะในคอร์สนี้เนี่ยติน่าจะมาสอนทั้งหมดเลยว่าติน่าทำยังไงนะจากการทำงานอดิเรกเนี่ยจากที่เป็นเด็กดอยๆจากที่ติน่าโชว์ให้ดูคลิปแรกเนี่ยจนสามารถที่จะสร้างได้เจ็ดหลักแปดหลักต่อปีนะคะติน่าจะบอกทั้งหมดเลยในคอร์สนี้เพราะฉะนั้นใครสนใจแบบละเอียดยิบนะแล้วติน่าจะคอยคอมเมนต์คอยให้คำแนะนำต่างๆด้วยนะคะแบบส่วนตัวเนี่ยก็สามารถพิมพ์มาว่าสนใจได้ข้างใต้นะคะสำหรับวันนี้นะคะติน่าก็มีเท่านี้ถ้าใครอยากได้เกร็ดความรู้นะคะหรือว่าเทคนิคต่างๆในการที่จะสร้างรายได้ออนไลน์นะคะก็สามารถกดไลค์แล้วก็กดติดตามเพจของติน่าได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะติน่าก็มีเท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ